ส่องแบมแบมในลุค boyfriend น่ารักสุดๆ เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ไทย เรียกว่าทำเอาเหล่าอากาเซ่พากันใจละลายกันเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นความหล่อความน่ารักในลุคล่าสุดของแบมแบม ในงาน Secret Forest Cleansing X Bam Bam Grand Opening โดยแบมแบมปรากฏตัวในไทยครั้งล่าสุดในงาน Rose Gold เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นงานอีเวนต์ครั้งใหญ่ที่ใช้ชื่อว่า Secret Forest Cleansing X Bam Bam Grand Opening ซึ่งเป็นงานเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของผลิตภัณฑ์ Secret Forest Cleansing ซึ่งก็คือแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบม GOT7 นั่นเอง โดยในงานเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นและน่ารักที่เหล่าอากาเซ่พากันใจละลายกับความน่ารัก และสดใสสุดๆของหนุ่มแบมแบมที่ปรากฏตัวในลุค boyfriend โดยหนุ่มแบมแบมได้ร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ Secret Forest Cleansing และใช้เวลากับทุกคนอย่างใกล้ชิดเต็มอิ่มตลอด 2 ชั่วโมง ซึ่งภายในงานจัดขึ้นสำหรับผู้โชคดีที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมงานจากการซื้อผลิตภัณฑ์ Secret Forest Cleansing ส่วนเหล่าอากาเซ่ที่พลาดสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมในงาน ก็ยังได้เจอและใกล้ชิดกับแบมแบมเช่นกัน เพราะสามารถเกาะติด front row ดูหนุ่มแบมแบมช่วงตอนเดินพรมแดง และร่วมสนุกกับกิจกรรมหน้างานได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ และต้องบอกเลยว่าพรมแดงยาวมาก แถมได้ใกล้ชิดหนุ่มแบมแบมแบบสุดๆไปเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ